ในใจเริ่มปรากฏภาพความทรงจำในวัยเด็ก ในที่สุดก็พบแม่ที่บ้าน ปรากฏว่าแม่มีลูกใหม่ เพื่อปกป้องพวกเขาแม่จึงไม่จากไป ฮัดดี้พาทุกคนหนีออกไปนอกป่า แต่แล้วบัคที่แข็งแกร่งกลับมาขวางทางบนที่ราบ แม่และพี่ชายต่างก็กลัวจนทรุดลงกับพื้น ฮัททำได้เพียงกล้าหาญยืนขึ้นเพื่อปกป้องครอบครัว แม้ว่าขนาดตัวจะต่างกันมาก แต่ฮาร์ดก็ยังคงไม่แสดงความกลัว ไม่หยุดที่จะหาช่องทางในการโจมตี ส่วนบัคก็ป้องกันตัวเองอย่างเดียว เหมือนกับว่าตั้งใจปล่อยให้ฮาร์ดทำฝ่ายเดียว ที่แท้บัคในปีนั้นได้ทำไข่หายไปหนึ่งฟอง ตอนนี้ดูเหมือนว่าฮาร์ดน่าจะเป็นลูกของมัน มันต้องการใช้การต่อสู้ครั้งนี้สอนฮาร์ดว่าต้องสู้อย่างไร สิ่งที่ทำให้ไทแรนโนซอรัสเก่ง จริง ๆ คือฟันไม่ใช่การต่อสู้ที่ดูดี แต่ไม่มีประสิทธิภาพ สุดท้ายพ่อกับลูกจบลงด้วยการเสมอกัน แม้ว่าบัคจะได้รับบาดเจ็บหนัก แต่ก็รู้สึกดีใจอย่างแท้จริง บางทีในครั้งแรกที่พบกัน บัคอาจจะจำฮาร์ดได้แล้ว เนื่องจากที่อยู่อาศัยถูกทำลาย กลุ่มเตรียมย้ายถิ่นฐานไปทางเหนือ อาจจะไม่กลับมาอีกเลย แม่อยากจะอยู่กับลูกๆ แต่ถูกฮาร์ดส่ายหัวปฏิเสธ เขาบอกว่าน้องๆอยู่ด้วยกันจะดีกว่า แม้ว่าในอนาคตจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่ก็ยังขอขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูของแม่ หนูโชคดีมากที่ได้เป็นลูกของแม่ จากนั้นฮาร์ดก็วิ่งไปกับเจ้าอร่อย สายสัมพันธ์ของครอบครัวจะไม่มีวันขาด เหมือนที่กล่าวไว้ในบทกวีของเมืองเจีย เส้นด้ายในมือของแม่ที่รัก เสื้อผ้าบนตัวของลูกที่เดินทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ความรักของแม่จะข้ามผ่านภูเขา และน้ำมากมาย เหมือนลมฤดูใบไม้ผลิที่อยู่รอบตัวคุณเสมอ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่ง และเรื่องราวของ Heart and Yummy ก็จบลงเพียงเท่านี้